มันถ่ายหรือยัง
ถ่ายละ
สวัสดีครับพบกับเกษตรฮันเตอร์นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาทำภารกิจเสี่ยงตาย <laughs> ด้วยการย้ายรังชันโรงนะครับผม รังชันโรงนะครับผม ก็เลี้ยงซื้อรังมานะครับ รังละ1,000 กว่าบาท เลี้ยงมาได้สักพักแล้ว นะครับผม ก็จะทำการนะครับ ขยายรังนะครับผมขยายรัง ชันโรงเนี่ยเป็นผึ้งเล็กนะฮะ ก็ ถามว่าเขาดุไหมก็ดุพอสมควร นะครับ ก็ผมจะทำการขยายนะฮะ โอ้โหน้ำผึ้งเพียบเลย นะครับผม ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับ อุปกรณ์ป้องกันตัวเพียบนะครับผม ก็จะทำการนะฮะ ย้ายตัวนี้ก็เป็นน้ำหวานนะครับน้ำหวานก็เอาไว้ก่อนนะ เรามาดูการจัดการรังเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ เอา อะไรวะ เอาทำไมมันหายอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ เอาไปทำปกนะครับ เอา ไหนวะ อ่ะถ่ายลายนี้ก็ได้ สักครู่นะ โอเค นะผมถ่ายรูปก่อนนะ เอาไว้ทำปกนะครับวิธีการนะครับที่ผมศึกษามานะฮะ ตัวนี้จะเป็นไข่แก่นะครับโอ้โหไข่อ่อนไม่มีเลยนะเนี่ย มีแต่ไข่แก่ ขั้นแรกนะครับเราก็ มือใหม่นะครับมือใหม่ขอโทษทีนะฮะ ลนมีดก่อนนะครับกันติดนะฮะ เพื่อทำงานง่ายนิดนึงนะครับ ลนมีดนะฮะเราก็จะทำการเอาไข่แก่นะครับ ปาดครับ ออกมาง่ายไหม นะครับผมมาใส่ในรังใหม่นะ รังตัวนี้คือรังใหม่นะ ครับผม มาใส่ไว้ในด้านในของรังนะครับ นิดนึง นะครับผมใส่ด้านในของรัง เดี๋ยวเอา ตัวนี้ เยอะมากเลย นะฮะ ไปแปะไว้ในด้านในของรังนะครับ เอาไปเยอะๆเลยนะครับประมาณนัก เห็นผู้รู้บอกประมาณนัก 40-50% เลยนะครับ สำหรับรังนะสำหรับไข่แก่นะ ไข่อ่อนไข่แก่เนี่ย นะผมเอาไปเยอะๆเลย ไปไว้ด้านในของรังครับ อาจจะเสียหายไปบ้าง นะครับผม ปึ๊บ นะครับผม ส่วนน้ำหวานนี่ก็ เอาไปด้วยนะฮะ เพื่อเป็นอาหารของรังใหม่ เอา นะฮะ มือใหม่นะครับผมมือใหม่หัดทำ นะผมก็ตามอัตภาพนะครับ นะครับ พวกไข่อ่อนไข่แก่เอาไปหมด แบ่งไปนะครับ ถ้าครึ่งได้ยิ่งดีนะฮะ นะครับ เห็นชัดกันไหม ว่าพอดีเปลี่ยนมุมกล้อง เป็น ผิดหัวนะครับ ก็เลยอาจจะ ไม่ได้เช็คดูได้ นะครับ โหเยอะมากเลย ตัวมันอะนะครับผม อ่ะให้เขาจัดการกันเอง ชันนะครับส่วนชัน นะครับ ชันนะฮะเราก็แปะ ใส่ข้างหน้าตรงนี้นะฮะทางเข้าเนี่ย ทางเข้านะครับให้เขาจำกลิ่นได้ อ้าวใส่ไป นะฮะ ชันพวกชันนะครับ แปะหน่อยนึง แปะเพื่อให้เขาจำกลิ่นได้จำรังได้ก็คือการขยายนั่นเองนั่นแหละครับ อ่ะ พวกชันอันนี้คือชันมันนะ ขี้สูดนั่นแหละบ้านเราเรียกขี้สูดนั่นแหละ นะครับผม แปะด้านในด้วยนะครับ อย่างนี้ แปะด้านในอย่างนี้ เนี่ย แปะให้เขาจำกลิ่นได้ <coughs> นะครับผม นี่ฮะชันเอามาใส่เลย นะครับผมการขยายรัง อ่ะ ตัวอ่อนตัวแก่ก็มี อ่ะ ขออภัยนะครับมือใหม่อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะ ครับผมนี่ครับ ก็ ใช้ไข่อ่อน แล้วก็ไข่แก่เนี่ยประมาณสัก40นะครับ 40-50% นะ จากรังเก่ามาขยายนะ ครับผม จากรังเก่าเอามาใส่รังใหม่ นะฮะก็ เอามาใส่ 40-50% นะครับ อ่ะ ทีนี้ส่วนน้ำหวาน นะครับผม ผมจะขอเรียกว่ารังแม่แล้วกัน นะ รังแม่นะรังเก่าอ่ะ ทำไมไฟมันอ่อนจังเลยเฮ้ยตัวอ่อนขึ้นมาเยอะแยะเลยอะ ตัวอ่อนนะฮะ ได้ โอ้ยไฟก็ไม่มี <laughs> ไฟหาแล้วไฟหมด อ่ะ เดี๋ยวลืมขั้นตอนสุดท้ายไปนะ ตอนนี้คือน้ำหวานมันนะ มาเอาไปกินไหม
เอา
น้ำหวานเขาเนี่ย ก็ใส่ในนี้เลยนะฮะเอาเผื่อไว้ตัวอ่อนด้วย
ไม่ได้เอาอะไรมาใส่
ไปวิ่งไปเอาจานมาไป
แป๊บนึง
ชิมก็ชิมไม่ได้ตอนนี้ นะน้ำหวานก็เอาไว้ให้เขาทานมากนะครับ อ่ะ ใส่ไปเลย ครบวงจร ไอ้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ <coughs> อุ้ย นี่เลยฮะ ผมเรียงรังใหม่ได้ห่วยมากเลย <laughs> นี่เลยครับก็คือไข่นางพญานะครับคือพอดีผมก็ซื้อจากพี่เขามาด้วยนะ ผมลักษณะไข่นางพญาก็คือจะใหญ่ๆเดี๋ยวดูก่อนมีไหม ใหญ่ๆผมเห็นอยู่2 ฟองแล้วผมสั่งมา2 ฟอง เอาหายไปไหนวะ เนี่ยฮะ เนี่ยไข่ฟองใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ย เห็นไหมครับนี่ เรามาแปะไว้ในรังนะครับ แปะไว้ตรงไหนก็ได้ แปะไว้เลยเดี๋ยวเขาจะจัดการของเขาเองนะครับ ใส่ไว้ในนี้ ใส่ไว้ในนี้ ใส่นี้นะครับก็คือนางพญาเนี่ยไข่นางพญาเนี่ยเราจะใช้ ไข่นางพญาจากรังอื่นนะครับเพราะว่าถ้าใช้นางพญาจากตรงนี้เนี่ย คือเลือดเขาจะชิดนะฮะเลือดเขาจะชิดนะครับผมมันก็เหมือนกับปกติของ นั่นทั่วๆไปนะฮะเลือดชิด อร่อยมาก แซ่บ ก็ต้องใช้ไข่นางพญาจากที่อื่นนะครับมาใส่นะครับอันนี้คือไข่นางพญาที่ผมซื้อมานะครับผมก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ จากที่เราใส่นั่นแล้วนะ ใส่ไข่นางพญาแล้วนะแล้วก็เอาขี้ชันนะครับ ขี้ชันนะฮะแปะ แปะเลยฮะ แปะตามนี้ แปะ แปะเพื่อจะติดแผ่นใสนะครับ ตัวนี้ เพื่อจะติดแผ่นใสให้มันแน่น นะครับผม เดี๋ยวผมเอาขี้ชันก่อน แตะตามด้านข้างเนี่ยป้ายไปเลย นะครับ เพื่อที่ติดแผ่นใส นะฮะ นี่ฮะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ อ่ะแล้วทีนี้เราก็เอาแผ่นใส มาแปะใส่ นะฮะ เดี๋ยว แปะใส่อย่างนี้นะครับโอ้ยเดี๋ยวตัวอ่อนเขา ไปลูก ลูก ปิดลงไปเลย อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะฮะ หลังจากนั้นให้เรา ยกรังแม่นะฮะเดี๋ยว ยกรังแม่เนี่ย เอารังใหม่เนี่ยไปแทนที่รังแม่ นะครับผมไปแทนที่เขาเลยนะครับผมก็เอารังแม่มาจากแล้วทีนี้เอารังแม่เนี่ย ยกห่างจากรังใหม่เนี่ยประมาณสัก30 เมตรนะครับผมก็คือแยกกันไว้นะครับให้เขาเข้ารังนี้รังเดียวนะครับผมตัวนี้ก็ไปสร้างอาณาจักรใหม่นะครับรังแม่นะโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำเก็บน้ำหวานกันเลยดีกว่า นะ อันนี้เป็นผลพลอยได้นะครับผลพลอยได้ ผลพลอยได้แต่ไม่ควรเอาหมดนะฮะ นี่คือน้ำหวานของเขา เฮ้ยกินก็กินไม่ได้ปิดปากอยู่ โหน้ำหวานเยอะมากเลย มานี่ อ่ะเหลือไว้ให้เขานิดนึง
อ๋อ
เนาะ
โอเค
เหลือไว้ให้เขานิดนึง อุ้ย อ่ะพอละ โอเคนะครับตอนนี้ก็ปิดลงที่เดิมนะครับ ปิดลงที่เดิม นะฮะ อ๋อเดี๋ยวเขาจะจัดการของเขาเอง นะครับ ปิดลงที่เดิม นะฮะ อ่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับก็ ปิดฝา ปึ๊บ เอารังแม่ตัวเนี้ย นะครับผม ไปตั้งไว้ ในที่ที่ห่างจากรังใหม่ก็คือรังเดิมของตัวเนี้ยอย่างน้อย30 เมตรนะครับ อย่างน้อย30 เมตร ตัวนี้รังใหม่เอาไว้แทนรังเก่านะเข้าใจนะ